เฮ้ยท่านผู้ชม อันนี้เบื้องหลังนะ ผมมาเจออะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะโบนัส Nether Fortress ใช่ไหม นี่
ปราสาทนะ
โอ้ โห
โอ้ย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 
ไม่มีน้ำเอาแล้ว นัดเอ๋ย เอาละครับ เอาแค่รอดไหม โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอย่างบีบ studio นะครับ ผ่านช่องทาง YouTube วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรฟอร์ด
ครับผม ไม่ครับ
อ่า
อ่า
โอเคอีพีนี้เราทำอะไรครับโบนัส
ต้องเป็นซีรีส์ด้วยใช่ไหมต้องเป็นซีรีส์ด้วย
อ้าว ทำอะไรครับโบนัสวันนี้
อืม เหล็กไหม
โอเค ฟาร์มเหล็ก คลิปเก่าก็ที่จริงเราได้ ได้ทำฟาร์มเหล็กไปแล้วนะ แต่ว่า
อย่าให้พูดถึงมันอีกเลย
มันวืดนะครับ โอเค เราทำบริเวณตรงนี้แหละ อ่าฮะ
โอเค
โอเค วิธีก็
ไปเริ่มเลยครับ
ต่อขึ้นมาห้าบล็อก ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เท่าไหร่เนี่ย ลืมนับ
ซี
สี่ใช่ไหม
ใช่สูงอีกอันหนึ่ง
โอเค ตรงนี้เราก็จะวางเตียงนอนไป สักครู่นะ ต้องวางไว้สามเตียงนอนอย่างนี้นะครับ
หัวเตียงด้านไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ หัวเตียงด้านไหน
ซอมบี้ก็อยู่ฝั่งนี้ ใช่
หัวเตียงด้านไหน
ปึ๊บ นี่ฟอร์ดอะไรเนี่ย
นี่ ตรงนี้ composer
เออ ใช่ใช่
composer ตรงนี้
composer นะครับ คือที่ทำปุ๋ย วางตรงนี้เป็นอาชีพ
โอเค
แล้วก็วางบล็อกขึ้นมาด้านบน
กระจกตรงนี้ กระจกตรงนี้
ใช่
อ่าอย่างนั้นแหละ
แล้วก็วางกระจก
โอเค
ฟอร์ด ผู้ชมลืมกระจก ใช่ใช่ ไม่ไม่ เอ บี ซี ให้เราเจาะให้มันให้มันลงมาด้านบนเหมือนตอนแรกดีกว่า
โอเคงั้นงั้นก็ครับเออทำ ทำไปทางขึ้น
ฟอร์ด
ไม้
อะไรเนี่ย ฟอร์ดตรงนี้ใช่ไหมฟอร์ด
ไหนนะ
อ่ากระจกวางไว้ไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม
กระจกวางเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่สองอัน
โอเค แล้วก็อุ้ยติดหัวฟอร์ดอ่า จากนั้นก็ทุบนะ ใช่
ขึ้นไปด้านบนเลยปื้มทำทำทางขึ้น เดี๋ยวทางเดินทางเดิน
เฮ้ย แต่ก่อนนั้นมัน มันต้องขึ้นไปด้านบนอ่ะ เอาสแลบวาง แล้วก็มาทางนี้แล้วกัน ไอ้เนี่ยโอลมานจังเลยเนี่ย เรียบตรงนี้ก็จะเป็นสแลบนะสแลบอะไรก็ได้ ทุบออก โอ้
ละมานอ่าทำกันเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
เขาดูละ
ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ถึงแล้ว
อ่าแล้วก็
ต่อไปก็ทำไมเราไม่เอาเอ็น
ตรงนี้
พี ซี เข้าไปก่อนนะพึ่ม
นี่
ฮัลโหล
ใช่แล้วก็ทุบด้านบนออก
พึ่มฮัลโหล
นานี้
เราไม่ทุบด้านบนให้ เอ็น พี ซี มันเข้าด้านบนก่อนนะ
อ่าเออทุบ ทุบ
เอาแค่นี้ก่อนเลยกัน แค่นี้
อ่า อย่างนี้
ใช่ใช่อันนี้ออกอ่าไปต่อไปก็
ถ้าเป็น เอ็น พีซี ก็ยังออกไม่ได้ใช่
ขน
ก็ เราจะทำทางรถไฟขึ้นทางไหน ไปตรงนี้แปะผมไว้ ชึบ
ไม่ได้เลย
อ้าว ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้เลย
วางด้านบนได้ไหม ไม่ได้ฟอร์ถ้ามันเลี้ยวมันอันนี้ไม่ได้
เนี่ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงดี
ขึ้นตรงนี้เลย แล้วก็เลี้ยว นี่
โอเค
เอาติดตรงนี้
เฮ้ยเขาไม่ได้เอา
ถูกแบบ
เขาไม่ได้เอาเลเวอร์มาวะเลเวอร์ข้างไง
เลเวอร์สติ๊กกับหินหยาบ
แค่นั้นใช่ไหมโอเค stick กับ cobblestone
ในในกล่องมันมีอยู่อะในในกล่องมันมี ฉนวนอยู่ ฉนวนของเรือ
เนี่ยได้ละ
ได้
สองอัน
ต่อไปก็เป็นงานที่ยากที่สุดของพวกเรานะก็คือการอ่า มันเรียกว่าอะไรนะ
ขนย้ายขนย้าย
อ่าอันนี้อะไรเนี่ย อ้าว รางรถไฟใช่ ต่อไปเลย อ่าฮะ ไอ้เนี่ยกับดักหรือเปล่าเนี่ย อ้าว โอเคฟอร์ด
skill รอ skill รอ
หานี้ฟอร์ดไม่ใช้รางอันนี้เลย
เลเวอร์ดิ
อ๋อ
ขี้เกียจครับ
อ๋อเขาเป็นคนประหยัดนะ แล้วก็เราเราต้อง
อันไหนเอาเอาตรงนี้เลยใช่ไหมเอาตรงนี้เลยใช่ไหม
ราง ตรงนี้ใช้เป็นเรือออกมาดีไหม
ได้ได้ได้เอาเรือก็ได้
ออกมาทีละตัวเราต้องรอให้มันขึ้นมาบนนี้ตัวหนึ่งก่อน ใช่ซึ่งเรามีเรืออยู่
โบนัส เองต้องไปรอเลยแหละ
เอ๊ะต้องหาตัวตัวหนึ่งนะ
อะไร
ดูตัวนี้ตัวนี้
ใช่
วางเรือไม่ได้อะ เอาตัวนี้แล้วกัน วางเรือไม่ได้อีกเอา เอาเขาได้มาตัวหนึ่งแล้วเขาได้มาสองตัว ไม่
นี่มันขับเคลื่อนไม่ได้
ไม่นะ ทุบทุบ อ่าโบนัสจัดการ แผนก
ก็โหด
ขนย้าย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เหรอ
ตัวหนึ่งลงไป เออลืมบอกท่านผู้ชมนะตะกี้ของผมก็ได้อะไรนะ Hero of the Ring Raid มาครับเนื่องจากสู้นะ ใช่ โบนัสไปได้ไหม อ่ะ ติดบล็อกอาชีพเปล่าเนี่ย สักครู่กำลังทุบ
นี่ขายของไม่โหดใช่ไหม
ฮะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่โหดตัวนี้ไม่โหด
นี่ขายของไม่โหดใช่ไหม โอเค
ได้ยังได้ยัง
โอ้ยอร่อย
ตรงนี้ โอเค เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้ นะครับ โอ้ยตุ๊กแกที่บ้านนะ
รางรถไฟพร้อมละ
ไม่นะธงของเรา
ไม่
ตัวอื่นมันจะออกไหมเนี่ย ไปอย่าอุดก่อนอุดอุดอุด โอเคตัวอื่นก็ออกไม่ได้แล้วตอนนี้ ไป ต่อไปเราก็ต้องทำการ ล้อมนะครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยไปเอาหินเพิ่มแป๊บตอนสร้างเสียวไม่พอ โอเค
โอเค
เดี๋ยวทุบนี่ไปก่อน นี่ไปก่อน กันไว้กันไว้ ไปแล้วก็ทุบเรือครับขั้นต่อไป ทุบ เรือ ออก ไปขึ้นรถไฟรถไฟ รถไฟ
เฮ้ย
เอ้า อุ้ยเกือบ
ไป
อยู่ที่เขาอันนึงโยนไปละโยนไปละ
กันไปเลยปื้ม
ไปเพื่อน
ผมเก่ง
ไปได้ยัง
ไปได้แล้ว
ได้แล้ว
เอ้า
เดี๋ยวไปทางนั้น
มาครับจังหวะนี้
ไป
โอเค
เดิน
คนนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเร็วกว่ารถไฟ มา ขึ้นมาเพื่อน โอเค เฮ้ยมาละ อืมเดี๋ยวกันนะ ยังไงดีเนี่ย ไม่อยากสละรถไฟเลย อือฮึ
ได้ไหมน่ะ
โบนัสได้ยังโอเค
ไม่ดูลุงลังยังเลย
ไม่ใช่อีลุงตุงนางมาก
แรกก็อย่างนี้แหละ
อ่าลงไปละ โอเค
โอเค
เสร็จไปแล้วครับหนึ่งตัว เราได้แล้วไป
ไป
ก่อนรอบรอบรอบนี้ใจเย็นๆ
จัดการได้ปุ่มรอบนี้
อ้าวรอบนี้ตีด้านบนสวยรอบนี้โคตรดี เหมือนอันนี้เหมือนเหมือนรอบแรกเลยเหมือนรอบแรก อันนี้คือรอบแรกเลยเนี่ย
หรือรางยัง
อ่ามันน่าจะออกไม่ได้ละ เอิ่มเดี๋ยวก่อนนะไปหนึ่งฟอร์ดเขาต้องอุด อู้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะปื้มมาหลังคา
จะดัน เอ พี ซี ตอนนี้ตก รางรถไฟเราสละไปเลยเนาะอันเดียว ไปเราจะสละไปนะครับ
แต่ตรงเนี้ย
ตรงไหนอ๋อใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
โอเค
โอเค
โอ้
เราอย่าทิ้งปล่อยไว้ฟอร์ดปล่อยไว้นานๆเลยไหมเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีโคตรนานเลย
สักคืนนึงทำอะไรรอดีกว่า
เออเราจะปล่อยไว้สักหลายๆคืนเลยอ่ะ
ยืนนี่
เพื่อความมั่นใจ
โดโดโดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออ
ไม่นะเราต้องเคลียร์ซอมบี้ฟอร์ด เฮ้ยโกเลมเกิดสวย นั่นแหละ
สวย
ฟอร์ดมันออกมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยออกออกมีดินมีดิน หลับแล้วทุบ
นะมันออกมาได้ไง
ทุบหลับแล้วทุบ
<laughs> มีดินมันมีดิน
มันหลับยังหลับยัง
มันจะลุก
ทุบตัวหนึ่งลุกตัวหนึ่ง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ด้านข้างหมดเลยเคลียร์ด้านข้างหมดเลยเว้ย
ไปรีบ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 ทุบรีบทุบไม่งั้นมันจะตื่นแล้วก็ออกมาได้ โอเคตอนนี้น่าจะ
ไปเอาใครเนี่ย
เรียบร้อยเลยเนาะเรียบร้อยละ โอ้ย ขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้ เอ บี ซี ทำงานนะครับมันยังไม่ทำงานเลยเนี่ย เฮ้ยโบนัสหรือว่าเอาบรรลักษ์มาวางเลยไหมเรามีอยู่อะฟอร์ดว่าไงฟอร์ด
เป็นแค่บล็อกอาชีพเหรอ
เออบล็อกบล็อกอาชีพเราเรามีอันนั้นเหลือ
ก็ได้บล็อกวันนั้นละวางเลย
เออไปไป มันจะได้ทำงาน หรือเปล่านะ แต่มันจะดูไม่ออกไง ว่ามันทำงานหรือเปล่า แต่โกเลมก็เกิดแล้วอันนี้อะไรเนี่ย เอาโบนัสออกไม่ได้ โอเคท่านผู้ชมครับตัดไปตอนที่ว่าอ่า ผ่านไปนะเราต้องรอเวลาให้ บี ซี ทำงาน
ถูกถูกถูกหน้านี้ไม่ใช่เหรอ
โอเคโอเคโอเคตอนนี้
ไม่ใช่หน้านี้เหรอ
เราจะมาทำต่อนะเรา เอ บี ซี ทำงานไปแล้วเราได้เปลี่ยนบล็อกอาชีพแล้วเนื่องจากให้มันได้ทำงานได้ โอเคแล้วก็ทุบตรงนี้ออก ไม่ไม่ใช่ฟอร์ดฟอร์ดต้องต้องนับจากบล็อกนี้ นับจากบล็อกนี้ลงมา
สามคูณสาม
ใช่สามคูณสาม
ขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องขึ้นไปอีกบล็อกหนึ่ง
โอเคเรียบร้อย
อ่าฮะ เราต้องนับจากบล็อกนี้ตรงนี้ตรงนี้ สิบสองคูณสิบสองตรงนี้
เอาใช่ไหม
เราขุดดินไปก่อนเลยอ่ะ
เอาเลย เราก็ต้องเอาซอมบี้ขึ้นไปก่อนเลย
ใช่แล้วใช่แล้วอันอันนี้คือ mark ไว้ก่อน เนี่ยเราตรงนี้คือหลุมให้ golem ตาย ใช่นั่นแหละ โอเคเรือเตรียมพร้อมฟอร์ด
โอเคเอาเอาเรือเอาเรือใส่ซอมบี้เลยเดี๋ยวเขาสร้าง sticky เอ๊ะเขาสร้างพี่
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องฟอร์ดอันนั้นอันไม่ต้องละเราขึ้นรอบมาขึ้นเลยเราระดับสูงแล้ว
ก็มันมีของอยู่แล้วนี่อ่ะ
เข้าป่าเข้าป่า เข้าป่าหาเดวิด แล้วฟอร์ด อยู่นู่น
ใส่ name tag เลย
ไม่ไม่ไม่ต้องด่วนไม่งั้นมันจะวืด เพื่อน พอจัดการตัวหนึ่งดิมันมีสองตัว เออฆ่าตัวหลังแล้วกัน ตัวด้านหน้าหลบ นั่นแหละ ตามมาละฟอร์ดตามมาละตัวหนึ่งฟอร์ดไม่ต้องใช้ sticky ก็ได้ เอ้ยใช้เหรอ อ๋อไฮเทคนั่นน่ะ
มันง่ายดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยตั้งชื่อด้านบน ตอนนี้
โอเค
ตอนนี้นะครับออมสินได้เดินมาแล้ว
เรือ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 
เรือที่เขาเรือที่เขา
โอเค
เราไปหนึ่ง <laughs> ออมสินเดินตามมาแล้วเนี่ย
เขาเขาขอเรือเลยแล้วกันเขาขอเรือเลย
อ่ะฟอร์ดเองใส่ใส่ชุดเกราะได้ดิเองอันนี้ฟอร์ดฟอร์ดฆ่า Enderman ก่อนฆ่า Enderman เดี๋ยวมันฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม เอานั่น
ไป
ได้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  อืมขึ้นยังไงเองต้องมีด้านล่างด้วยดิ
ลืมลืมลืม
เอาแล้วพระเอกเรา อย่าอย่าเขาเป็นคนกดสวิตช์ให้ ขึ้นซอมบี้อ่านั่นแหละเดี๋ยวเขากดสวิตช์ให้ ปึ๊บ โอเคนะครับ สักครู่ก่อน อ่ะ เอา
เอ็งต้องมาบล็อกข้างล่างอ่ะ
อืม เจ้าจอด
ต้องช่วยโบนัสแล้วแหละ
มี
เอา เขาเขาสู้ไม่ได้เขามีแต่ฮานูไม่มีดาบ ฟอร์ดเลเวอร์หาย
มี
โอเค
เลเวอร์หาย
เอาอ่าเองเองอันนี้ เองเอง ขึ้นไปขี่เลย
โอ้เจ็บแล้วเนี่ย เอาฟอร์ด ฟอร์ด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 อะไรเนี่ยทำไมทำไม โอ้เจ็บเจ็บเจ็บซอมบี้รีบๆฟอร์ด <laughs> เฮ้ยตายเนี่ย ชุดก่อเพชรก็ตายได้นะฟอร์ด
เฮ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อน อ๋อเลเวอร์หาย เอ๊ะ
ฟอร์ดไม่กดอะ
เลเวอร์อยู่ไหน
เอาเลเวอร์มาอยู่นี่ได้ไง
เลเวอร์หาย
โยนลงไปละโยนลงไปละ อ่ะอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง เย่ เกือบเอ้ยต้องต้องขึ้นไปอีกหน่อย โอ้เกือบตาย
โกเลมโกเลม
นั่นไงมันจะตกหลุมใช่ใช่ไปหนึ่งไปหนึ่งก่อนจะพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราก็ขึ้นอยู่ดี
โอเคโอเค
โอเคแล้วก็จะทำหลังคานะครับท่านผู้ชม เอาเป็น ให้มันตรงกับหัวซอมบี้ ฟอร์ฟอร์ดไม่ไม่มันให้มันให้อยู่ด้านหน้าให้อยู่ด้านหน้า แล้วก็ทุบ
อ๋ออ๋อ
อ่ะเอาเอากัน กันเยอะๆเลยเผื่อเผื่อ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะไม่โดนแดดละอุ้ย แค่นี้ก็น่าจะพอ
สามคูณสามไปเลย กันกันสามคูณสามไปเลย สลับเหลือแล้ว
โกเลมเกิดเด้อ
โอเค
อือฮึ
ทูบอกนะ
ไปแล้วก็ทุบ
เห็นเนี่ยอ๋อ นั้นน่ะ
ไปสิบสองคูณสิบสองครับอ่ะ
จัดเลย
เองนับดิอย่าเข้าไปคนเจาะลงไป นะครับเจาะลงไปสี่นะครับ ความสูงสี่ จากนั้นก็วางป้ายนะ วางป้ายอย่างนี้
ปื้มปื้มปื้ม
ว่า
ปื้ม
ว่า
เขายังไม่เจาะพื้นหรือเปล่า
เหมือนกัน
มันต้องวางน้ำก่อนแล้วเจาะหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะต้องวางน้ำให้รู้ว่าบล็อกมันอยู่ตรงไหน
ไม่เรา
ใช่เหรอ
เราอีกอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
อ่างั้นเองมาวัดนะเขาไม่รู้ว่าวัดยังไง
ลองเดี๋ยวเราก็ลองวางเลยไงไม่รู้ก็ลองวาง เราเป็นแบบ necking level
สามสี่ห้าหกอ่ะ
เราไม่ใช่คนธรรมดาฟอร์ด เราต้อง next step โอเคสูงแค่สองก็พอนะไม่งั้นโกเลมมันเดินได้ ถูกเปล่าฟอร์ด ไม่เป็นแล้วเดี๋ยววางน้ำเดี๋ยวก็รู้ละ ทำรูใหม่ก็ได้ โอเค
ครบแล้วเนี่ยสิบสองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตรงนี้ไม่น่าโดนนะ
ปึ๊บเรียบร้อย
เพิ่มเขาอยากจะบอกว่า
ว่า
เอ็งวางหลังคาผิด
ฮะ
เอ็งวางหลังคาผิด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไงแค่หลังคา เวียไปทุบอ่ะ
เฮ้ยขอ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 สลับ
เอง
ขอสลับเดี๋ยวไปเติมนะ
สแลบหมด หมดแล้วเนี่ยไม่ก็ก็คือไปทุบก็ได้ไง ไปทุบก็ได้
โอเคโอเค ได้เหล็กอันนะ
สี่ให้ทายว่าสี่
เขาว่าห้านะ
เออสี่เขาทายถูก โอเคฟาร์มเราก็เรียบร้อย ก็รอโกเลมเกิดอีก เรียบร้อยโอ้ย กลับสู่เกมไหมครับ ท่านผู้ชมครบสิบนาทีแล้ว เออพูดทรมาน อ๋ออ๋อ นี่เกิดอะไรขึ้น ได้เลยกี่อันเนี่ย
เยอะมาก
อู้
โคตรเยอะ
เอ็งเอามาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ของเพิ่ม
อ้าวสรุปมีกี่อัน
ของ ของเดิมมีสี่สิบหก ของเดิมมีสี่สิบหก
อ๋อ โอเค อ่าฮะ อ้าว ตัวนี้มึนเปล่าเนี่ย เอา โอเคลงไปแล้วครับ นั่นแหละ ว้าวสุดยอด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฟาร์มเหล็กก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้อะไรทิ้งขยะให้เฉย โอเคคลิปนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะของซีรีส์ Minecraft ก็ ไปดูได้มุมขวาบน โอเคสำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กดอะไรฟอร์ด
แต่
กดอะไรฟอร์ด
สับตะไคร้
อ่าไม่งั้นฟอร์ดงอนนะ โอ้ย ก่อนจบต้องอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยโดนสองคนเลย
โอเคครับสวัสดีครับ สอยกุ๊บ อุ้ย <laughs> กุ๊บทำให้ลูกธนูมันช้าเนี่ย